สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาทอดไข่ดาวสไตล์เชฟแจ็คตาปูดนะครับอันดับแรกนี่ แล้วก็หยิบไข่ออกมาก่อนเลยครับเป็นไข่กระโปกเราเองนะครับนี่แล้วก็มาตั้งเตาแก๊สนะครับ ตั้งเตาน้ำมันเรานี่ตั้งแต่สามวันที่แล้วนะครับเราไม่เปลี่ยนนะครับนี่ใช้งบประหยัดนี่แล้วก็ตอกไข่ลงไปด้วยนะครับ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ใส่ทั้งเปลือกนะครับมีโปรตีนนะครับนี่แล้วก็มาควงตะหลิวโชว์ตะหลิวนี่ก็ไม่ได้ล้างมาอาทิตย์หนึ่งเหมือนกันครับนี่ อืมเชฟแจ็คตาปูดจัดให้นี่ก็มานี่ตวัดโชว์ทีหนึ่งนะครับผมนี่ก็นี่น่ากินไหมครับทุกคนทอดไข่ดาวสูตรเชฟตาปูดนี่ครับนี่แล้วก็สุดท้ายแล้วก็มาตักใส่จานครับให้น้องชิมนะครับ จานเราก็ไม่ล้างอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ผมก็อ่าอ่าน้องเออเออเดี๋ยวให้ปิดเตาแก๊สก่อนแป๊บหนึ่งผมก็จะให้น้องชิมอ่ะมึงชิมดิไอ้ก็โยกไปโยกไปตามจังหวะเพลงอ่ะชิมดิน้องก็โยกน้องไม่กล้ากิน